สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ชื่อเกมว่าอะไรนะPower Wash มั้งครับโอเคเนี่ยวันนี้ผมจะมา ล้างรถไม่รู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่าครับ แต่ว่า ผมว่าดูไม่น่าสนุกงั้น เราย้ายเกมกันดีกว่า แต่ว่าใครที่อยากให้ผมรีวิวเกมนี้เนี่ยว่าเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ไม่ต้องถามนะครับ ว่าผมเล่นใน โทรศัพท์ทำไมนะครับ iPad ก็ใช้ไม่ได้ คอมก็ใช้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะกลับไปแก้นะ จริงๆก็ไม่เย็นหรอก ตอนนี้มันกำลังจะมันเย็นแล้วแหละโอเคงั้นเราก็ ไปย้ายแมปกันเลย <laughs> มันไม่สนุก โอเคนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการ ย้ายแมปมาแล้วนะซึ่งผมขอเปลี่ยนคอนเทนต์คลิปนี้ละ ผมขอจะเป็นรีวิวแมป โอเคท่านผู้ชมคงจะนึกเหมือนผมใช่ไหมว่าผมกำลังจะพูดถึงอะไรรีวิวแมปกาวใน Roblox จริงๆมันอาจจะเป็นโทมัสอย่างเดียวก็ได้นะหรืออาจจะไม่ใช่โทมัสก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมโทมัสไอตัวนี้ชื่ออะไร อ๋อเดี๋ยวมันเบอร์อะไรเนี่ยอ๋อ นายชื่อเอ็ดเวิร์ดใช่ไหม ถึงผมเคยดูโทมัสอยู่ <laughs> แต่ว่าที่มันเป็นเบอร์21แบบนี้เดี๋ยวมันคือการประติดประต่อกับรถไฟสองคันที่เอามาชนกันโอเคเราไปเริ่มขับรถไฟกันเลยดีกว่าว่าแต่รถไฟที่เราจะขับมัน <laughs> โอเคผมเชื่อแล้วที่นี่คือโอไฮโอ ไม่โอ้มีรถไฟที่ขับได้อยู่นี่มันนายใช่ไหมไม่เพื่อนเพื่อนนายแย่งฉันนะรู้ตัวไหม แล้วดูมันกาวขนาดไหนดูมันไปแล้วน่ะดูมันโอ้มันกลับไปเลยเอ้ยดูนี่นายเป็นบอทหรือนายเป็นคนเนี่ยเพื่อน เรานี่แยกไม่ออกเลยนะเฮ้ยโอ้ย กาวโอ้ในชนจะทำไม แล้วทำไมผมไม่อ๋อ แค่เน็ตไม่ค่อยมีครับอันนี้ชื่ออะไรอ่ะอ๋อโทมัสดอกมันชื่ออะไรกุสโตชูชูวัด มันเป็นภาษาไทยเว้ยไม่เพื่อนนายจะแย่งฉันฉันรู้ แต่ตอนนี้ฉันขับอะไรไม่ได้รถไฟอย่าบอกนะเกม ไม่ผมว่าไม่เกี่ยวกับเกมว่าโว้ยอย่าบอกนะมันเล่นได้เฉพาะในคอม ถ้าเล่นในเฉพาะไม่ได้เฉพาะในคอมนี่ทุเรศเลยนะ อ้าวเล่นได้นี่เอ็ดเวิร์ดฉันเรียกนาย อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกรางแล้วรถไฟผมโอเคเรียบร้อย ไม่โอ้ว้าวซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็คือโอ้คือผมขับเร็วเกินไปไม่เพื่อนนายห้ามแย่งฉันไม่ดิเป็นผู้หญิงเฮ้ยเธออย่าแย่งฉันสิไม่แกนี่ดักรอเลยนะไม่ต้องเรียกละเรียกว่าไอ้ผู้หญิง ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งฉันจะทำคอนเทนต์ฉันจะทำคอนเทนต์เพื่อนฉันจะทำคอนเทนต์ฉันไม่อยากมาต่อหัวรถไฟแบบพวกนาย <laughs> ไม่มันต่อกันแล้วรถไฟรีบกดออกด่วนรีบกดด่วนโอเคเรียบร้อยว่าเอา โอเคขอร้องละนายช่วย ขอร้องละเพื่อนฉันต้องการที่จะออกนะนายโอเคงั้นสันติไม่ใช่ทางออกก็ไม่ลบไปหมดไป เรามีความสุขที่จะทำชั่ว มาโอเคทำเบาๆโอเคไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่บรามากนะครับซึ่ง มันแย่คือยังไงมันก็แย่แย่มากด้วยผมกำลังพยายามหาอยู่นะว่าจะเลือกเป็นอะไรใช่ผมก็เลือกเป็นเหมือนเดิมแหละ เมื่อกี้สันติไม่ใช่ทางออกโอ้โหไม่เพื่อนในคิดลัดฉันและนายก็ทำให้รถไฟฉันตก โอเคผมว่าผมไม่ได้เล่นละ งั้นเราก็ไปต่อกับแม่บ้าไอ้เพื่อนมองไม่ดูทางเลย หรือว่าเรามองไม่ดูทางเองอะผมไม่รู้นะ คือโอเคนะครับเราไปดูกัน map ต่อไปกันเลย Let's go map ที่2โอเคนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ ผมเนี่ยก็ได้ทำการมาที่เกมต่อไปแล้วนะครับซึ่งโอ้โห คือ น้องผมพูดนะไม่ใช่น้องแท้นะไม่ใช่น้องแท้ผู้ผาอัดคลิปอยู่ โอเคนะครับเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้เพิ่ง ลูกของ พี่เลี้ยงผมแค่ มาเรียกอะไรไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกมันเกมมันรู้สึกว่าเอ้ามีคนมา Facebook อะทำไมรถไฟขยับไม่ได้ไม่อย่าบอกได้หรือไม่มันไม่ได้ ทำไมไอ้ทางโค้งนี่มันก้าวซะเหลือเกินนะเอ้ย โอเคนะครับเราจะช่วยคนคนนี้เองนะครับนี่มาเราจะต่อหัว เพื่อเราที่จะได้เราจะได้ดึงเขาออกมานะเราเป็นคนดี ย่าเพื่อนฉันจะช่วยนายเองย่า ฉันช่วยนายดึงสุดแล้วแล้วนายต้องช่วยฉันด้วยนะนายต้องช่วยดันออกมานะเพื่อนไม่เพื่อน ไม่เพื่อน Shopee อะไรมา ไม่เพื่อนนายไม่ได้ช่วยฉันเลยนะนายไม่มีการช่วยฉันเลยนะโอ้ ชีวิตชีวาเจอในแบบเก่าๆเกมดี ว่าเรามีอะไรให้ดูบ้างเนี่ย เอ๊ะนั่นมันมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยนะเนี่ยมันมีพิรุธนะเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะสเก็ต ได้กล่าวเอาไว้ โอเค เราก็จะเดินทางไปนะ สลับทางให้มันชนด้วยเฮ้เราเป็นคนเชื่อ จริงๆก็ไม่ได้ช่วยหรอกครับ ดูเหตุการณ์รถไฟตกกลาง โอ้โห มันรถไฟ from Ohio อีกแล้วเหรอ คนสร้าง from Ohio ว้าว เราโอเคงั้นเราก็จะมาทำการลบไอ้รถไฟออกไปหมดไม่หัวแรกลบเรียบร้อยกำจัดเป็นพนักงานหัวที่สองโอเคทำไมมันเสกกันเยอะจังเลยเฮ้ยพวกนี้มันกาวกันนี่นะ อึ๊บนี่ทำไมมันไม่ยอม ปึ้งปึ้งโอเคลบเรียบร้อยเอ้ยเพื่อนเฮ้ยนายทำอะไรเพื่อนไม่นะเพื่อนไม่ นายอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะเพื่อนนายคิดจะชนใช่ไหมเพื่อนไอ้คันสีดำคันนั้น ไป เยอะ รู้สึกว่าท่านผู้ชมครับ มันมีสิ่งอะไรบางอย่างด้วยนะ มันเป็นอะไรอะมันคืออะไร มันน้ำพ่นออกมาจากท่อเฮ้ยมันคืออะไรอะ อ๋อน้ำมันรั่วแต่ว่าตอนนี้ผมขับไปไม่ได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันมีรถไฟคันหนึ่งที่จะต่อหัวกับผมไม่ไม่ไม่
แกลงเหรอ
แกชนฉันทำไมเพื่อน หรือว่าเราไม่มองทางกันเนี่ย ชนกันไปชนกันมา ตุยเย่ ลบเองลบเองลบเอง นี่เพื่อนนายทำความชั่วแล้วเว้ย เราจะไม่ปล่อยให้นายรุกรานเด็ดขาดฉันจะลบของของนายไปเพื่อน เราฉันยอมรับในคนนิสัยแย่ยังไงไม่ได้ นี่ เอาไม่ใช่ผู้ชายนี่นะ เออฉันยอมรับนิสัยแย่ๆของเธอไม่ได้ เพราะว่าเธอเป็นคนแย่มาก เธอลบของของคนอื่นนะ มันไม่ดีนะ <laughs> เออออกเกมเลยอ่ะ โอเค ผมเป็นผู้พิทักษ์ที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ขับรถไฟละ อยากขับนะ แต่ว่ามันกาวเนี่ยคนเล่นแบบ ขับชนแบบบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมอยู่นั่นแหละ ใช่ ผมก็เลยทำให้มันก็โอ้ไม่นะฟิสิกส์แล้ว โอ้โหฟิสิกส์ฟิสิกส์สุดยอดสุดยอดจึ๊บนี่เราลองขับดูนะ เออเออจะ ตกรางเราไม่น่าเลย เดี๋ยวสักพักเราจะโดนตำรวจจับนี่แหละพวกเรา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอ้ยยังไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ คือสำหรับเกมนี้ก็ได้ ผมอาจจะได้ยินเสียง เด็กร้องหน่อยนะครับ คือพอดีว่า น้องเอ้ยแม่ลูกของพี่เลี้ยงผมมาบ้านนะครับ มันก็เลยจะดัง โอเค เราไปต่อกับเกมต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ย้ายความกาวมานะครับ จากโทมัสแอนด์เฟรนนะครับ กลายเป็น ทาดามารินฟอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่ง ที่ผมเปลี่ยนความกาวเพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟแบบรถไฟเกมแบบเกมกาวเกมกากนะครับ แต่ว่ายอดวิวมันน้อยมากเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนความกาวนะ เกมนี้ก็มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะครับ เราเปิดเข้ามานะครับ เราจะอยู่บนเรือสักลำเนี่ยเรือหมู่คณะเนี่ยหมู่คณะเรือที่มาล้อมรอบตรงนี้นะครับ คือเราจะเกิดมาตรงนั้นแล้วมันจะมีปุ่มแดงนะครับ ปุ่มแดงๆนะ คือมันจะมีปุ่มแดงๆผมจะไม่ขึ้นภาพให้ดูแล้วกันขี้เกียจจะเจอ โอเคนะครับ ซึ่งเราพอเข้ามาในมารีฟอร์ดเราก็จะมาเกิดตรงนี้ ซึ่งเราจะได้พบกับก้อนขี้แมกมานะครับ ซึ่งก็คือชายที่มีชื่อว่าอาคาอินุนั่นเอง แล้วก็ชายผู้หล่อเท่ที่สุด ในทูพีซนะครับ ก็คือคิซารุมันคือทูพีซนะมันไม่ใช่วันพีซนะอย่าฟังผิดนะครับโอเค มาแล้วก็จะมาดูนะ ที่ผมยืนอยู่คือปืนใหญ่ผมไม่กลัวปืนใหญ่หรอกสเก็ตเป็นกระดาษ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่กลัวปืนใหญ่เด็ดขาด ใช่ปะ แกคิดว่าแกจะไม่กลัวกระดาษอย่างงั้นหรือไม่กลัวปืนใหญ่อย่างงั้นหรือฉันว่าแกตุยแน่เออผมไม่ตุยหรอกถ้าอยากตามมาก็ลงน้ำอยู่สิจ๊ะเฮ้ เฮ้ผมไม่ใช่ผู้ใช้พลังผลปีศาจแต่ว่าเดี๋ยวผมพูดลืมไปอะไรบางอย่างนะ กระดาษถ้ามันอยู่ถ้าโดนน้ำมันจะ ตัวเหี่ยวโอ๊ย ช่วยด้วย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 โอ้โหผมเริ่มปัญญาอ่อนขึ้นมาทุกวันแล้วมาช่างมันเถอะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะกว้างมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบใน Blox Fruits เนี่ย รู้สึกว่า ไอจุดจุดนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันใน Blox Fruits นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ขึ้นภาพให้ดูใน Blox Fruits นะครับ ว่าเป็นยังไงนะโอ้โหถือว่าแบบ ใหญ่แบบอันนี้ใหญ่กว่า ผมว่าใหญ่กว่าหรือเปล่า เราไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราว่ายน้ำกลับก่อน <laughs> ว่ายน้ำกลับไม่ ว่ายน้ำกลับ บรโอเคนะ ซึ่ง เราจะมาดูกันนะ มันก็จะมีหมู่คณะบ้านของ น่าจะเป็นที่พักของทหารเรือเลยมั้งใช่ปะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประหารเอสนะเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน มันมีวิธีขึ้นปะนะ โอเคนั้น อันนี้เป็นที่ประหารเอสนะ ซึ่งเราเข้าไปดูกัน เข้าไปปุ๊บ แสงมันจ้าซะเหลือเกินนี่ โอ้โห ผมนี่เลียงแสงเลยอะ่ะ โอ้โห สุดยอด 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 โอเค เราต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้นะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันใน Blox Fruits เนี่ย ข้างในนี้จะมีบอสนะ ซึ่งคนหลายๆคนนึกว่ามันเป็นบอสกราฟ ซึ่งมันอาจจะเป็นกราฟหรืออาจจะไม่ใช่กราฟก็ได้อะเราขึ้นมาตรงนี้ละ เราถึงที่ประหารเอสนะครับ นี่เราก็ขึ้นมาตรงนี้เลย เดี๋ยวขึ้นไปไม่ได้ โอ้ติดบั๊ก โอเคนะครับ นี่นะครับคือเอสนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเอสมัน ทำไมมัน ผมก็พูดไม่ได้อะเอสทำไมมันนี่ไม่ใส่กางเกงอะเฮ้ยโหไม่ใส่กางเกง มีแต่กล้ามเนื้อแน่นๆ เกเรแล้วเอสเอส Giga Chad ครับท่านผู้ชม มันคือความจริงแล้วมันเอสเป็น Giga Chad โอเคนะครับอันนี้ก็คือเซนโกคุนะครับ เซนโกคุไม่มีผม F4 เยอะตก โอเคนะครับนี่จะเป็นบัลลังก์ของสามพลเรือเอกนะครับ ซึ่ง สามพลเรือเอกเนี่ยเออเอก ขออภัยนะครับ โอเคนะก็จะเป็นที่ประหารเอสนะ ซึ่งเป็นลำสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งมันสามารถจุคนได้มากกว่าหนึ่งนะ เท่าที่รู้มานะ โอเคนะครับข้างบนนะ ผมขึ้นไปข้างบนไม่ได้ ผมขึ้นไม่เป็นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ คีสรุกับบ๊ายบายอาใครดูด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ช่วงนี้ยอด sub น้อยมากเลย ขอให้ subscribe ผมเนี่ยให้ถึง 400 ให้ได้นะ ถ้าถึง 400 เนี่ยผมจะ ถ้าครบรอบ 400 เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์แปลกๆนะ ผมจะทำอะไรดี ฮะ ถ้าคอนเทนต์ 400 เนี่ยคิดออกละ คือถ้าคอนเทนต์4เอ้ยถ้า subscribe ผม 400 นะท่านผู้ชม ผมจะ ยังไงดี ผมจะปั่นจักรยานให้ ผมจะปั่นจักรยานไม่ดิเออผมจะทำคอนเทนต์ปั่นจักรยานที่ทุเรศที่สุดในโลกนะจริงๆก็ไม่โลกนะในหมู่บ้านในหมู่บ้านจริงๆบ้านผมก็ไม่ใช่หมู่บ้านในบ้านในบ้านในบ้านโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe subscribe กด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 ไลค์ไม่ต้องไลค์ไม่ต้องไลค์ไม่ต้อง โอเคนะครับ จบจบจบโอเค bye.